สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรณภาแสงจันทร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบ ตาดา สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรณภาแสงจันทร์อยู่ชั้นมันมันมาหายมันเร็วกว่าแน่นอนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดิฉันเด็กหญิงพรณภาแสงจันทร์ แบะแบะแบะสวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงบ่ได้มันบ่ได้ โอ้ my god
โอ้ยเด็ก โอ้ยนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรณภาแสงจันทร์เลขที่ ยี่สิบแปดลำลับแลบแลบน้ำน้ำน้ำสวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง มันต้องมาต้องเมืองกอง
เจ๊เจ๊เราจะควรให้เจ๊
แปะพันว่าบ่ นั่นไหนสิใจ
ห่วย
มื้อนี้ก็บ่จ่ายจักเที่ย